สวัสดีครับผม JNN Fishing นะครับ วันนี้ผมก็มาตกปลาทะเลนะครับ เดี๋ยวเราก็วันนี้ผมก็มากับเพื่อนข้างห้องนะครับ เขาก็อยู่ตรงนู้นครับตกอยู่ตรงนู้น ผมก็จะนั่งตกตรงนี้ครับได้แล้ว ได้แล้วครับนี่ครับได้เลย นี่ครับ ผมก็ตกได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับเนี่ยครับปลาที่ผมตกได้ ก็จะเป็นปลากดนะครับ ช่วงนี้เข้าดีมากครับปลากด ใครที่ว่าชอบตกปลากดก็มาได้เลยนะครับหาดเจ้าครับ มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็พอดีสนุกครับ มาดูเหยื่อที่ผมใช้กันครับ เหยื่อที่ผมใช้ก็จะเป็นในนี้ครับ นี่ครับผมก็จะ สะพาน เราไม่มีอุปกรณ์ช่วยนะครับ เราก็ใช้มือพันเอาเองเลยนะครับ
กลิ่นหอมแน่
นี่ครับ แค่ตะขอเดียวพอ ไปดูปลาดึงนะครับไปดูปลาดึงเลย นี่ครับ ไม่เห็นเห็นไหมเห็นคันไหม เดี๋ยวโยกโยกโยก ต่อต่อต่อโดน ได้ได้แล้วครับ นี่นะครับ แล้วก็มีน้าๆก็มาตกปลากันนะครับผมก็จะเดินเข้าไปตามข้างในกันนะครับ ผมก็ไม่ได้เดินเข้าไปข้างในนะครับผมก็จะตกอยู่แถวข้างนอกนี่แหละครับ ครับนะครับผมก็จะไปตกอยู่ตรงนู้นนะครับ
แม่
อืม
เลยล่ะ เลยนะ
พูดพูดปั๊บจะโดนเลย
ไอ้แจ็คหมุนเอามะไอ้แจ็คหมุนแล้วนะ กินดีปรากฏฮะ
นี่ ได้อีกแล้วนะครับ
อืม ยกให้หลวงทีดูดิ เนี่ยแม่เนี่ย
นี่
หันละ หันละ หันละป๋า
โอ้ วะร้อนร้อน โอ้ย ได้เจอครับ ได้แตนนะครับ ได้แล้ว น้าเขาก็ไปทางน้าเขาเพิ่งมาตกปลามันก็บางคนเขาก็ กลับบ้างอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับคันผมก็ทิ้งไว้นี่ก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปดู นี่ครับ <laughs> อยู่ตรงนี้ นี่นะเขาก็กำลังจะกลับนะครับ ได้กี่ตัวครับนะ
ไม่ได้ ปรากฏสิบ สิบตัวกว่าสิบประมาณเนี้ย
ตัวใหญ่ไหมครับ
ตัวไซส์
อ๋อเล็กๆนะ
เออแล้วก็อะไรนะปลากระเบนตัว
นี่นะ ปลาอะไรนะ
กระเบน
ตัวใหญ่ไหม
รู้ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปขอชมที่ฟาร์มนะครับ
อยู่ในนี้ กระเบนตัวถึงโลไหม
เดี๋ยวขอชมหน่อยครับเดี๋ยวดูครับน้าเขาก็ได้ปลากระเบน
มาจานเบอร์แปด คืนคืนเบ็ดจะปล่อยไม่ได้
เหรอ
โอ้มันกลืนนะ มันอยู่ในเนี้ย
อ๋อนี่
เบนอะ
เห็นไหมครับนะไม่เห็นนะเดี๋ยวผมพาไปดูโอเคเดี๋ยวผมยืมแป๊บ นี่ครับนะเขาก็ได้ปลากระเบนน้อย ไซส์น่าอยู่ประมาณโลนึงนะครับนี่ครับ เขาจะเขาก็กะจะปล่อยมันนะครับแต่ว่า มันกลืนเบ็ดเข้าไปในคอแล้วเขาก็เลยต้องเอากลับไปนะครับ
เห็นไหม
เห็นแล้ว
มาตั้งแต่บ่ายสี่แล้วอะ
เหรอครับผม
ถ้ามันมืดถ้าไม่มืดจะอยู่ต่อแล้วเนี่ย
ใช่ก็นั่งเงี้ยผมก็ยังได้ตรงนี้ผมก็ได้ปลากด
นี่นะอยู่นี่นะเอออยู่สว่างสว่าง
ครับ ใช้เหยื่ออะไรครับ
ก็กุ้ง
โอ้
กุ้งขาวเนี่ย
ไม่ตอดตอดปี้มันเลยตอดโอ้
หมอปะ
เหยื่อพวกตกปลากดทะเลไม่น้ำจืดนะครับ
อ๋อแล้วกินมันกันเหรอ
เนี่ยครับผมได้เนี่ย
โอ้พี่เป๊เยอะนะ
เออเยอะกว่าเราอีก
ไหนนะของเหยื่อของอะไรอลูมิ
อันนี้ของน่าจะของอะไรก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ
เออ
กินเหมือนกันเลย อันเดียวกัน
เอออันเดียวเลยมีตกปลาหมอกูให้ตกปลาหมอ
เออ
เหรอ
อ๋อ
เออกินเออหมอ
เรามี เรามีแต่เราไม่ได้
นี่ครับน้าเขาก็มาเยี่ยมดูเหยื่อนะ
แต่ถ้ามันกินกุ้งได้มันก็ดีนะเพราะว่ามันจะไม่มีกินติดมือ
แต่อันนี้อันนี้ผมว่ากินมันเบาแล้วนะ
เบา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 ใช่ใช่
มันมีอีกตัวหนึ่งโอ้โหกินนี่
แต่ไอ้ไอ้นั่นไม่ไหว
ไม่อยากแตะเลยอะ
สองสามวัน
ใช่
โอเคครับพี่
ครับดีครับโชคดีครับ ครับแล้วก็ได้แบบรู้จักภาพใหม่ๆนะครับ
นี่แต่ที่เรา
เอาไปฉายอะไรไป
อยากน้องเดียวนะ เอาน้องคือเพื่อน
อืม